สวัสดีครับผม ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาลำปางนะครับ ก็มาอัปเดตสินค้าหน้าร้านนะครับ สำหรับปีใหม่นะครับ วันที่ 2 มกราคมนะครับ ปี 67 นะครับผม สวัสดีปีใหม่ FC ทุกท่านนะครับ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องนะครับ ในส่วนของภาคเหนือนะครับ ก็ในส่วนของรถนะครับ แล้วก็สินค้าหน้าร้านตี้ยังพอมีขายได้นะครับผม ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตหื้อฟังกั๋นเนาะครับเนาะ อย่างคันแรกนี่แหละครับ มาดูคันแรกนี่ก็ในส่วนของ LC018 นะครับ คันนี้ LC018 ปี 62 นะครับ คันนี้ยังอยู่นะครับ 369,000 บาทนะครับ 369,000 บาท ก็จะมีในส่วนของอุปกรณ์หน้าหลังนะครับ คันนี้นะครับ ปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยนะครับ พร้อมใจ๊งานนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง กรองอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ท้ายสวยงามนะครับ ยางดี 4 เส้นนะครับ นี่ครับ ก็รถพร้อมใจ๊งานเลยนะครับผม คันนี้ 369,000 บาทนะครับ ส่วนอีกคันหนึ่งนะครับผม คันต่อมา คันนี้ L5018 SP นะครับ L5018 SP นะครับ คันนี้ปี 63 นะครับ ปรับสภาพพร้อมใช้งานเหมือนกั๋น อุปกรณ์หน้าหลังนะครับ ราคา 499,000 บาทนะครับ 499,000 บาทนะครับ รถสวยใช้งานดีนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ ยางดี 4 เส้นนะครับผม คันนี้เป็นอีกคันหนึ่งนะครับ L5018 SP นะครับ ส่วนคันถัดไปนะครับ คันนี้ปรับสภาพเซตใหม่นะครับ LC7 นะครับ สุมาเต๊อะ LC708 นะครับ คันนี้ปี 56 คันนี้งามนะครับ แถมต่อซิ่ง เปลี่ยนแผ่นหลังคาใหม่ ยางดี 4 เส้นนะครับ พร้อมใจ๊งาน เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง กรองละ ครับ นี่ครับ สภาพพร้อมใจ๊งาน อุปกรณ์หน้าหลังนะครับผม นะ อุปกรณ์หน้าหลังนะครับ คันนี้ตั้งราคาไว้ 389,000 บาทนะครับ 389,000 บาทนะครับ นี่ครับ LC708 นะครับ ครับ ต่อไปนะครับ รถคันถัดไป เราจะเข้าไปดูตรงไหนสักหน่อยนะครับ อุปกรณ์มือสองนะครับ ก็ยังมีครับ อุปกรณ์ของใหม่กับเครื่องตัดหญ้าผานนะครับ มีพร้อมนะครับ หื้อเลือกชมกั๋นนะครับ คันต่อไปนะครับ จะเป๋น L3608 นะครับ คันนี้เป๋นตั๋ว DT เนาะ เสากลม เปลี่ยนแผ่นหลังคาหื้อใหม่ ยางดี 4 เส้นนะครับ คันนี้อุปกรณ์หน้าหลังก็เพียงแค่ 289,000 บาทนะครับ 289,000 บาทนะครับผม คันนี้สวยงามนะครับ คันต่อไปนะครับ L5018 นะครับ L5018 คันนี้เป๋นตั๋ว DT นะครับ คันนี้ตั้งราคาไว้ 479,000 บาท มีอุปกรณ์หน้าหลังนะครับ อุปกรณ์หน้าหลังก็ คันนี้เป๋นปี 59 นะครับผม ปี 59 นะครับ ปรับสภาพพร้อมใจ๊งานละ เปลี่ยนกรองของเหลวละนะครับ คันถัดไปนะครับ คันถัดไปก็คันนี้นะครับ L4018 SP นะครับ L4018 SP นะครับ คันนี้ก็ปรับสภาพพร้อมใจ๊งานเรียบร้อยครับ คันนี้สีเดิมทั้งคันนะครับ ปี๋ 64 ครับ คันนี้ปี๋ 64 นะครับ ยางดีสี่เส้นนะครับเนาะ นี่ครับ ท้ายสีเดิม แห้งๆ สวยงามนะครับ คันนี้ L4018 SP นะครับ รถพร้อมใจ๊งานนะครับ เติม B20 ได้นะครับ รถปี๋ใหม่ สดใหม่นะครับ เพียง 389,000 บาทนะครับ อุปกรณ์หน้าหลัง ได้รถสีเดิมทั้งคันนะครับ แถมต่อซิ่งหนึ่งใบนะครับ คันถัดไปนะครับ คันนี้ L5018 นะครับ L5018 คันนี้เป๋นตั๋ว DT นะครับ คันนี้ติดมัดจ๋ำลูกค้าเจียงใหม่อยู่นะครับผม เปิ้นเดินเรื่อง ธ.ก.ส. อยู่นะครับ ก็รถพร้อมใจ๊งานนะครับ รถปรับสภาพพร้อมใจ๊งาน ก็มีอุปกรณ์หน้าหลังนะครับ อุปกรณ์หน้าหลังนะครับ ท้ายสวยงามนะครับ คันถัดมานะครับ ก็จะเป๋น L3608 SP นะครับ L3608 SP คันนี้ปี๋ 57 นะครับ อุปกรณ์หน้าหลังนะครับ อุปกรณ์หน้าหลังนะครับ คันนี้ 339,000 บาทนะครับ 339,000 บาทนะครับ รถปี๋ 57 พร้อมใจ๊งานเหมือนกั๋นนะครับ คันถัดไปนะครับ L34 นะครับ L34 ก็นี่เป๋นตั๋วแรกนะครับ นี่ตั๋วแรกปี๋ 50 ติดตั้งใบดันหน้าใหม่ อุปกรณ์หน้าหลังนะครับ ก็ราคาเบาๆ นะครับ 179,000 บาทนะครับ 179,000 บาทนะครับ ส่วนตี้ร้านก็จะมีในส่วนของเครื่องตัดหญ้าใหม่นะครับ ของ LCS นะครับ ตรงนี้ขายดีเป๋นพิเศษเนาะ หน้าเป๋นฤดูกาลเปิ้นนะครับ ผานพรวนนะครับ ผานพรวน LCS น้ำหนักดีนะครับ ไถเข้ากิ๋นดินดีนะครับ ผานบุกเบิกนะครับ ผาน 5 โค้ง 6 ผาน 6 ใบ 22 นะครับ ใส่รถน้อย ใส่รถขนาดกลางครับ มีครบหมดนะครับ ขุดมันนะครับ นี่ครับ บรรยากาศตังร้านเนาะ ครับ ต่อไปขุดมันรุ่น M นะครับ เครื่องตัดหญ้า LCS นะครับ หัวเกียร์ใหญ่ ขาสกรีนหนานะครับ มีหลากหลายรุ่นนะครับ ใส่ได้ทุกรุ่นนะครับ เข้ามาถามราคา เข้ามานี่กั๋น ยังมีโปรอยู่นะครับ อันนี้ยกห้องนะครับ ยกห้องของ LCS เนาะครับเนาะ ส่วนถัดไปก็จะเป๋นในส่วนของเครื่องตัดหญ้านะครับ สยามสโตล่าครับ ก็มีหลากหลายขนาดนะครับ หัวเกียร์ใหญ่ ขาสกรีนหนาเช่นกั๋น เหล็กหนานะครับ นี่ก็มีโปรอยู่นะครับ ขุดมัน LCS นะครับ อุปกรณ์มือสองนะครับ ขายต๋ามสภาพ มีหลากหลายราคานะครับ อันนี้ก็เป๋นคร่าวๆ นะครับผม อัปเดตสินค้าหน้าร้านนะครับ สาขาลำปางนะครับ สาขาลำปางนะครับ ก็อาจจะอยู่ติดถนนใหญ่นะครับ สายตาเล่าห้วยเป้งครับผม สายตาเล่าห้วยเป้งนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมุ่งหน้าไปตางอำเภอเมืองปานนะครับ หรือว่าน้ำตกแจ้ซ้อนนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะมุ่งหน้าไปเทศบาลเมืองลำปางนะครับ ถ้าลูกค้า อยากสอบถามเส้นทางนะครับ ก็โทรมาได้นะครับ ตี้เบอร์ 0813662756 นะครับ 0813662756 นะครับ วันนี้ก็ขอนำเสนอในส่วนของสินค้าหน้าร้านนะ เพียงไว้ก่อนนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าลูกค้าแล้วก็ FC ถูกใจนะครับ ก็รบกวนนะครับ กดไลค์กดแชร์ได้นะครับผม ขอบคุณมากครับ